สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่คลอง 12 หนองเสือนะคะ พามาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงหนึ่งนะคะ แปลงนี้เนื้อที่1ไร่นะคะ หน้าแปลงติดถนนลาดยางนะคะ กว้าง 32 เมตรนะคะ ลึกเข้าไปด้านท้ายแปลง 50 เมตรนะคะ ซอยนี้นะคะ น้ำไฟพร้อมนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปลี่ยวนะคะ ใครต้องการซื้อเอาไว้ปลูกบ้านทำสวนนะคะ เหมาะเลยนะคะ บรรยากาศโล่งๆ สบายๆนะคะ สาธารณูปโภคครบนะคะ ที่ดินก็ต่ำกว่าถนนนิดเดียวนะคะ ถมไม่เยอะนะคะ ถมไม่เยอะ หรือจะไม่ถมก็ได้นะคะ เราใช้วิธีการขุดบ่อแล้วก็เอาดินจากในบ่อนะคะ มาถม สวยเลยนะคะ แปลงนี้อยู่ใกล้ตลาดนะคะ ใกล้ตลาด ใกล้ CJ ใกล้เซเว่นนะคะ ประมาณ 1.8 กิโลนะคะ ก็ถึง เข้าจากถนนรังสิตนครนายกประมาณ 6 กิโลนะคะ แล้วก็วิ่งเข้าซอยมา 500 เมตรก็ถึงละ เนื้อที่กำลังดีนะคะ ใครสนใจนะชมพื้นที่นะคะ โทรหายุ้ยได้นะคะ เบอร์ 096-614-5639 นะคะ แล้วก็ 092-441-9642 นะคะ สวัสดีค่ะ